สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป factsaboutme นั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่ามีกี่ fact แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเห็นตรงหน้าปกแล้วว่ามันมีกี่ fact นะคะ วันนี้ก็นั่นแหละค่ะตามนั้นเลยมีตึ๊ด fact ที่อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเรามากกว่านี้นะคะ คือทำ YouTube มาประมาณนิดนึงก็จะปีแล้ว ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเรามากกว่านี้แบบลองมารู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบนี้แต่จริงๆเราจะเป็นแบบนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยนะคะว่า factsaboutme เนี่ยหรือว่าความจริงเกี่ยวกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบพอเดาได้หรือเปล่าหรือจะเดาไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะต้องไปดูก็ต้องไปติดตาม ก็ยังไงก็ฝากด้วยก่อนไปดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแบบนิดนึงแบบเก้งๆแปะลงไปก็ได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เราชื่อ ppraewq นะคะสระแอพอพานรอเรือวอแหวนนะคะ ทุกคนไม่ใช่แพรไม่ใช่พาวไม่ใช่พลอย ไม่ใช่แพรวาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชื่อเล่นของเราทุกคนคือจริงๆอะมีแบบชื่อที่เขาล่อแบบเยอะมากก็คือจะมีน้องดาว มีน้องฟ้า น้องดาวน้องฟ้าเนี่ยจะมาจากคุณยาย เพราะว่าคุณยายอยากให้หลานแบบเป็นประกายอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกชื่อหนึ่งที่มาจากคุณแม่ก็คืออุบอิบชื่อนี้คือแบบติดตาตึงใจมากว่าแบบอุบอิบอะส่วนชื่อ ppraewq เนี่ยมาจากคุณพ่อนะคะนั่นแหละก็เป็นที่มาของชื่อเล่นนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าที่มาอะไรเยอะแยะก็คือมี list แล้วก็เลือกกัน แต่ว่าก็ based on คุณพ่อแหละดีที่สุดเนี่ยค่ะ <laughs> ข้อที่2นะคะชื่อจริงเนี่ยชื่อว่าออนาลินนะคะแปลว่าหญิงผู้งามดุจดอกบัวนะไหมคะดอกบัวมันจะงามยังไงคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจริงๆไม่ได้ชื่อออนาลินนะคะ ตอนแรกที่เกิดเลยชื่อสศิเพราะว่าตอนนั้นที่เกิดเนี่ยคุณพ่อชอบดูละครเรื่องนึงซึ่งชมพู่อารยาเนี่ยเขาแสดงเป็นนางเอกแล้วเขาชื่อสศิก็เลยเอามาตั้งชื่อเรานะคะ เป็นชื่อสศิแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาเปลี่ยนชื่อนี้เป็นชื่อที่สมเด็จพระสังฆราชตั้งให้นะคะ เป็นออนาลินนั่นเองตอนนี้เนี่ยอายุ 20 ปี 20 ปีนะคะทุกคนพี่อยากจะบอกว่าเรื่องอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมีคนทักหลากหลายมากจริงอยากจะเล่าว่ามีตอนหนึ่งที่ยังอยู่มัธยมอยู่เลย แล้วก็ไปทานข้าวที่เซ็นทรัลทีนี้ก็มีแบบคุณลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเรียนสายแฟชั่นใช่ไหมกำลังจะแบบทำ thesis เรื่องแฟชั่นหรือเปล่าแล้วก็แบบ นี่หน้าเราไปปี 4แล้วหรอขนาดตอนที่เรายังอยู่แบบมัธยมอยู่เลยอะเฮ้ยหรือว่าหน้าเราแก่ แต่ว่าในช่วงที่มาอยู่มหาลัยจะมีพี่ที่ร้านทำเล็บอะไรเงี้ยบอกน้องอยู่โรงเรียนอะไรคะอยู่มอะไรเราก็แบบอะตกลงแล้วคือเราหน้าเด็กหรือเราหน้าแก่ เราเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะวิทยาลัยนวัตกรรม สาขา Digital Transformation นะคะ หรือว่านวัตกรรมการแปรรูปนั่นเอง เมื่อกี้ข้ออะไรเหรอวะ เราไม่ชอบกบเลยไม่ชอบมากๆ แล้วแบบยิ่งเป็นคางคกคางคกกบเขียดอึ่งอ่างนี่คือเราเกลียดแบบเข้าไส้คือเป็นสัตว์แบบชนิดเดียวเลยอะที่เราเกลียด มากๆเห็นแล้วจะเป็นลมมีตุ่มอยู่บนตัวแล้วแบบ ไม่รู้คือมันมีช็อตนึงอยากจะเล่ามากว่าเราอะกำลังจะเข้าบ้านแล้วข้างหน้าจะเป็นคล้ายๆสวนนิดนึงแล้วก็แบบมีท่อซึ่งทุกคนท่อคือแบบอาณาจักรของกบอะทุกครั้งเลยอะเราก็จะกลัวมากเพราะท่อตรงนั้นมันจะมีรูขึ้นมาที่อีกบหรืออีคางคกตัวนั้นอะมันจะโผล่หัวออกมาได้เราก็คือจะแบบ panic มากทุกครั้งที่เดินผ่านตอนดึกๆหรือตอนเช้าที่ชื้นๆอะไรเงี้ยแล้วมันมีตอนนึงที่เรากลับบ้านประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสบายเพราะว่ามันตอนเย็นมันไม่มีทางออกมาแน่นอนเพราะมันไม่ชื้นมันร้อนใช่ไหมคะมันไม่ชอบเราก็เปิดประตูบ้านเข้าไปสิ่งที่เราเจอคือแบบคือมันเป็นคางคกที่กำลังกินไส้เดือนอะทุกคนขนลุกมากเห็นภาพนั้นแล้วเรายิ่งแบบขยะแขยงทุกคนมันเป็นตัวที่แบบ จะเอาอะไรมาก็ได้จะงูจะตัวเงินตัวทองเราไม่กลัวเลยเราไม่กลัวสัตว์อะไรเลยนอกจากกบเอามาอยู่ใกล้ๆเราคือเราตายเราบอกเลยเราเป็นลมเราเป็นคนที่ขี้เกียจมากที่สุดในโลกคือเราเป็นคนที่
ขี้เกียจอ่านหนังสือขี้เกียจทำงานขี้เกียจนู่นขี้เกียจนั่นขี้เกียจนี่
คือทุกอย่างจะแบบทิ้ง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 ไว้ก่อนคือจะไม่มีความแบบ active จะไม่มีความแบบขยันวันหนึ่งคือจะแบบว่าไม่เคย productive โดยทั้งวันชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นที่เราจะ productive ขึ้นมาที่เหลือคือเราขี้เกียจหมดเลยเราก็จะทำทุกอย่างตามใจเราต้องการขี้เกียจมากแต่ว่างานเสร็จคือทุกอย่างมันต้องมี deadline ให้เรามาสมมติวันนี้วันที่1แล้ว deadline ที่19เราจะเริ่มงานประมาณวันที่17อะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างคือเสร็จแล้วทุกอย่างคือคุณภาพพ่วงมาจากข้อเมื่อกี้คือเราเป็นคนที่ไม่มี plan ในชีวิตเลยวันนี้จะทำอันนั้นอันนี้รู้สึกว่าทุกอย่างที่ตัวเองคิดอะมันจะไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเป็นบ่อยมากที่แบบอีกประมาณ2วันจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนเวลานี้นะเดี๋ยวเจอเพื่อนแต่งตัวอย่างนี้สรุปก็คือทุกคนเทหรือแบบเราเทเพื่อนหรือแบบไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยรู้ตัวเองเลยว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบแผนอะไรทั้งนั้นอย่าแผนอะไรเพราะมันจะไม่เป็นตามที่เราแผนเลยเราจะทำทุกอย่างตามใจตัวเองอยากทำอะไรทำอยากทำช่วงไหนทำตอนนี้ไม่มีอารมณ์ทำก็ไม่ทำก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนแต่ว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่สามารถจัดการตัวเองได้ในเรื่องนี้อะถึงเราจะไม่มีการวางแผนใดๆเลยในชีวิตแต่ทุกเรื่องที่จะต้องทำให้สำเร็จเราสามารถเอาตัวรอดแล้วเราก็เชื่อว่าตัวเองทำสิ่งนั้นได้แบบคุณภาพมันพ่วงมาจากข้อเมื่อกี้ขี้เกียจด้วยแล้วก็ไม่มีแผนด้วยเราชอบกินมันบดมากไม่ใช่เหมือนมันบด KFC นะมันบดที่ชอบจะเป็นแบบที่อยู่ในเจฟเฟอร์ถ้าใครเคยกินอะทุกคนจะรู้ว่า texture มันต่างกันคือกินแทนข้าวได้เลยกินได้ตลอดกินได้เรื่อยๆไม่มีทางเบื่อชอบมันบดมากเราไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเลยก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยจับน้ำนานแล้วเป็นเส้นๆอะไม่ชอบเลยกินแล้วรู้สึกว่าโลกนี้มันน่าเบื่อไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าชอบกินบะหมี่นะบะหมี่เส้นสีเหลืองเราเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วเราเงียบนิ่งจะไม่แบบ อะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่ค่อยโกรธคนแบบเพื่อนอะไรเงี้ยโกรธน้อยมากคือหงุดหงิดอะมีนิ่งอะมีแต่ว่าไม่ค่อยโกรธแบบต้องมาทะเลาะต้องมานั่งขอโทษต้องมานั่งงอกันอะไรเงี้ยไม่เคยโกรธเพื่อนเลยเพราะรู้สึกว่ามันเสียเวลาแต่กับแฟนเนี่ยก็เว้นไว้อีกเรื่องนะคะ <laughs> คือในชีวิตเราไม่เคยเลือดกำเดาไหลเลยเกิดมา20 ปีไม่เคยรู้เลยว่าการเลือดกำเดาไหลเนี่ยเป็นยังไงกินเท่าไหร่เราก็ไม่อ้วนค่ะอาจจะออกหน้าตัวเนี่ยไม่ค่อยออกเลยคืออ้วนสุดเนี่ยประมาณ42ไม่รู้ทำไมเหมือนกันระบบเผาผลาญก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะอาจจะแบบเลี้ยงพยาธิไว้เยอะอะไรแบบนี้หรือเปล่าเป็นคนที่โฟกัสได้แค่อย่างเดียวแบบไม่สามารถทำ multitask ได้สมมติว่าเรากำลังปักผ้าอยู่เราก็จะนั่งปักผ้าอย่างนั้นทุกคนจนกว่าเราจะแบบพอใจเราถึงจะไปทำอย่างอื่นแต่ว่าในระหว่างปักผ้าเราก็จะไม่มีการคุยกับแฟนจะไม่มีการคุยกับเพื่อนก็คือจะทิ้งไว้หายไป 5-6 ชั่วโมงเราก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรรู้สึกว่ามีความสุขกับ 5-6 ชั่วโมงที่แบบได้ทำไปเราเป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมาก ให้คำนิยามกับตัวเองว่าเราเป็นคนที่โลกสวยแต่ว่าอยู่ในความเป็นจริง ไม่ได้แบบโลกสวยแล้วก็ลอยไปโอ้โหโลกนี้มันแบบอู้ดีไปหมดอะไรเงี้ย ไม่แค่เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีทั้งหมด ยังไงก็ต้องมีข้อดี เราเลือกมองแต่มุมดีๆของสิ่งที่เกิดขึ้น เราไม่เคยแบบว่ามองหามุมแย่ๆแล้วก็เอามุมแย่ๆนั้นมาแบบทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ด้วย เราไม่ค่อยแคร์คำพูดใครเลย ไม่สนใจคำพูดใครด้วย ไม่ว่าใครจะแบบว่านินทาเราอย่างไงก็ตาม นินทามันเลย เราไม่เคย take เอาคำนินทามาทำให้เรารู้สึกแบบต้องทำไงดีแบบโหมีแต่คนไม่ชอบอะไรเงี้ยเราไม่สนเลยจริงๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามีคนชอบมันมีคนเกลียดแบบแน่นอน 100% นะคนที่ชอบจริตของเราแบบนี้ก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบจริตของเราด้วย ซึ่งเราก็เข้าใจเพราะว่าเราก็ไม่ชอบคนอื่นเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะให้ทุกคนมาชอบเรามันก็เป็นไปไม่ได้ จะให้ทุกคนเลิกนินทาเรา มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเราก็ยังนินทาคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ทำให้ตัวเองไม่แคร์คนอื่นได้ขนาดนี้ เพราะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจแคร์คนที่ทำได้ต่อหน้าเราดีกว่า ถ้ามีคนคนหนึ่งที่มาพูดกับเรานะข้างหน้านะว่าเฮ้ยแกไม่โอเคแล้วนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่า action ของเรามันต้องไปกระทบต่อคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยเขาถึงกล้ามาบอกเราต่อหน้า อันนั้นอะเราแบบรับแล้วเราจะ take มาเราจะแบบปรับปรุง แต่ถ้าจะนินทาอยู่แค่ข้างหลังทำไปเถอะคิดแบบนี้ทุกคน เรามีฉายานะคะทุกคนฉายาของเราเนี่ยคือลิง ถ้าทุกคนดูคลิปกับเพื่อนคือเพื่อนจะเรียกเราว่าลิงทุกคนเลย คือลิงเนี่ยมีที่มาจากว่าตอนที่อยู่โรงเรียนคือ basic เลยทุกคนจะเรียกกันด้วยชื่อจริง เราชื่ออนารินแล้วทีนี้เหมือนกับว่ามันยาวไปสามพยางค์เพื่อนมันขี้เกียจเพื่อนก็เลยเรียกว่าเป็นออนลิน เพื่อนก็เรียกกันออนลิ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 งเพี้ยนเป็นลิงไงก็ไม่รู้ แล้วเพื่อนก็เลยแบบโอเคมันมีออนลิงก็ตัดออนออกไปเลยเหลือแค่ลิงอย่างเดียวเพราะว่าแบบผนวกกับความที่เราเป็นคนซุกซนพูดไม่หยุดขยับตลอดเวลาก็เลยเป็นที่มาของฉายานะคะ ทุกคนก็เรียกได้ไม่ติดนะคะ ก็คือชินมากชอบเล่นเกมมากๆ คือทุกช่วงชีวิตของเราอ่ะจะต้องมีเกมอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามรู้สึกว่าเกมมันแบบเหมือนเราได้หลุดออกไปในโลกอีกโลกหนึ่งอ่ะทุกอย่างมันเป็นไปได้ตามที่จินตนาการเราอยากได้ เกมที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นต่อสู้ The Sim Animal Crossing เกมที่ชอบอีกเกมนึงคือเป็นเกมขับรถแบบตามห้างที่มันมีพวงมาลัยอ่ะอันนั้นคือแบบโหชอบมากรู้สึกว่าอยากนักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยยิงปืนก็ชอบเหมือนกันอยากเก่งทุกเกมแต่ก็ไม่กากทุกเกม มีความคิดเสมอว่าใช้วันนี้ดีที่สุดใช้วันนี้ดีที่สุดก็คืออยากทำอะไรทำทำเลยไม่ต้องรออยากได้อะไรได้ เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างคิดแบบนี้จริงๆคิดแบบนี้ทุกวันทำให้แบบทุกวันที่เราใช้ชีวิตอะรู้สึกว่าโอเคมันคุ้มมากวันนี้วันนี้เราได้ของที่เราอยากได้ วันนี้เราได้คุยกับคนที่เราอยากคุย วันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วถ้าวันไหนจะเป็นอะไรไปเราจะไม่เสียดายไม่ได้ productive อะทุกคนไม่ใช่ทุกวันแบบคุยเราได้ทำงานเราได้แบบนู่นนั่นนี่ไม่ใช้ชีวิตที่มันคุ้มวันนี้ก็คือตามใจตัวเองเราอยากได้เสื้อผ้าเราอยากได้นู่นเราอยากลองทำนั่นทำนี่ทำให้หมดเลย เราชอบ Transformer มากค่ะ เป็นหนังเกี่ยวกับหุ่นยนต์แปลงเป็นรถได้อะไรประมาณนี้พูดได้เลยว่าดูเกิน100 รอบ คือมันมี 5 ภาคใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเปิดแบบซีนไหนขึ้นมาแล้วเลือกจากภาคไหนขึ้นมาเราสามารถบอกได้เลยว่ามาจากภาคไหนตอนไหน ไม่รู้ทำไมถึงชอบเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันเท่ชอบหุ่นยนต์ Transformer คือแบบเป็นหนังในดวงใจชอบมาก ชอบดูหนังแบบแอคชั่นไซไฟมาเวลอะไรอย่างเงี้ยดูทุกเรื่องหนังผู้ชายผู้ชายหนังบูบูอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยชอบหนังรักเท่าไหร่รู้สึกว่ามันก็เป็นแบบพล็อตเดิมๆพล็อตแบบร้องไห้อุ้ยไม่ อะไรอย่างเงี้ยเราไม่กินชานมชาเขียวชาเย็นชาทุกชาไม่กินเลยชานมไข่มุกเนี่ยก็คือ bye แบบกินไม่เป็นไม่กินกาแฟด้วยคือเพื่อนให้กินหลายรอบมากนะเพื่อนแบบ
มึงลองมอคค่าไหมมึงลองคาปูชิโน่ลองเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ย
คือกินยังไงก็ไม่มีความอร่อยอยู่ในนั้นอะเราชอบหาเงินตลอดเวลาเราไม่ชอบอยู่ในสภาวะที่เราไม่ได้เงินวันไหนที่เราไม่ได้เงินวันนั้นเราจะรู้สึกว่าไม่ได้เราต้องทำอะไรสักอย่างให้เราได้เงินตั้งแต่ขึ้นปีหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีเงินเราอยากหาเงินได้ด้วยตัวเองเราก็จะทำให้ทุกๆวันเราได้เงินไม่ว่าจะจากช่องทางไหนก็ตามไม่ว่าจะขายของเปิด IG ฝากขายต่างๆคือเราทำทุกอย่างอย่างที่บอกมันก็อิงจากข้อก่อนๆนะทุกคนว่าเราเป็นคนที่อยากใช้ชีวิตวันนี้มันคุ้มเพราะฉะนั้นเราอยากได้อะไรวันนี้เราต้องได้เราอยากซื้อแล้วเราต้องซื้อแต่ว่าก่อนที่จะซื้อได้ก่อนที่จะได้ของมามันก็จะต้องมีเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากที่จะหาเงินเนี่ยเพื่อไปตอบสนองความต้องการของตัวเองที่จะอยากใช้หรือว่าอยากได้อะไรในวันนี้ให้มันแบบได้ทันทีก็คือต้องหาเงินไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ต้องหาเงินทุกวันเราไม่กินน้ำอัดลมเลยไม่ชอบกินด้วยนะคะรู้สึกว่าไม่อร่อยอ่ะเราชอบสีแบบเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูมันจะเป็น palette ประมาณแบบตึ้ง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 เนี่ยเป็น palette ประมาณแบบเนี้ยชอบสีพวกนี้มากๆรู้สึกว่ามันแจ๊ะมันแบบเข้ากับเราเราเชื่อในเรื่อง fairy tale มากนางเงือกนางฟ้าต่างๆคือเรารู้สึกว่าถ้าเขาไม่เห็นหรือแบบถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะคนมันจะเขียนเป็นตำนานเล่ากันมาตั้งนานได้ยังไง get ปะทำไมอยู่ดีเราถึงมีเรื่องว่าทำไมคนถึงมีปีกขึ้นมาได้อะไรเงี้ยทำไมคนไม่มีอย่างอื่นทำไมคนไม่มีเขาแบบทำไมคนไม่มีหนวดออกมาบ้างทำไมมันถึง random มาเจอลักษณะของคนที่มีปีกอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเห็นจริงๆเขาก็จะไหมหรือว่าพญานาคอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีจริงๆถ้าเขาไม่เห็นเขาจะบอกได้ยังไงอ่ะเราเป็นคนที่กลัวขี้เถ้าจากธูปเราไม่เคยปักธูปด้วยตัวเองเลยพอเราจะไหว้พระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอจุดไฟก็จะมีขี้เถ้าของธูปอะที่มันจะสามารถหักได้ถ้าโดนมือเราก็จะแสบอะเพราะเราเคยมีประสบการณ์ที่ตอนนั้นไปปักที่วัดแบบที่หัวหินมัน burn ไวมากแล้วมันหักมาโดนมือเราทุกคนมือเราแบบแสบมันแบบมันพองมันแสบมากเราเลยไม่ชอบตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ทุกครั้งที่ไหว้พระก็คือสาธุส่งปักให้หน่อยไม่ว่าจะเป็นใครเราขอหมดเลยพี่เราเพื่อนเราใครที่ไปไหว้พระกับเราเราก็จะบอกปักให้หน่อยเถอะแล้วบางคนก็จะบอกเฮ้ยจะไม่ได้บุญนะไม่เป็นไรปักเถอะปักเถอะกลัวจริงๆเราชอบผู้ชายตัวดำชอบมากชอบผู้ชายผิวคล้ำผิวดำแทนๆอะไรเงี้ยชอบมากถ้าผิวขาวมานะจะหล่อขนาดไหนก็ไม่ใช่สเปคไม่ชอบคนผิวขาวอีริกที่อยู่ในเรื่องแอเรียลค่ะเนี่ยคนเนี้ยเป็นภาพจำของผู้ชายที่ดูแล้วเรารู้สึกปิ๊งมากแล้วสเปคผู้ชายเราเหมือนอีริกเลยหน้าคมหน้าเหลี่ยมตาโตผิวดำ มีแฟนมาแล้วที่ขึ้นชื่อว่าแฟนเนี่ย3คนค่ะคนแรกเป็นผู้ชายคนที่2เป็นทอมคนที่3เป็นผู้ชายคนปัจจุบันกับคนที่3เราไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ไม่เคยไปร้านเหล้าด้วยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอันนี้มันสายเที่ยวหรือเปล่าคือแต่ก่อนมีคนมองเราแบบเป็นตัวแรงแรงแรงแถวร้านเหล้าอะไรเงี้ยแบบโทษนะไม่เคยไปไม่เคยเข้าร้านเหล้าเลยนะคะเก่งศิลปะค่ะคือเราค่อนข้างที่จะมี sense ในเรื่องศิลปะนิดนึง combination สีการวางนู่นวางนี่ต่างๆวาดรูปได้ด้วยก็สวยอยู่นะไทยวาดอะ เราไม่ชอบดูดวงเลยค่ะ ไม่เชื่อเรื่องดวงเลย เพราะรู้สึกว่าทุกอย่างคือเราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ได้แอนตี้คนที่แบบเอาดวงมาเล่าให้ฟังนะ ก็คือแบบรับฟังได้ แต่ว่าไม่ชอบดูดวงของตัวเอง ไม่ชอบไม่ใครมาคิดว่าแบบอนาคตเราจะเป็นยังไง เราขี้หึงมาก ขี้หวงมาก คือถ้ามีใครมายุ่งกับคนของเรา เราจะแบบตามไปถึงที่ แล้วก็จะให้รู้ว่าแบบฉันรู้แล้วนะว่าแกมายุ่ง หรือแบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะยุ่ง เขาแค่แบบเข้ามาคุยแล้วก็แบบอ้อแอะอ้อแอะแค่นั้นแหละเราก็จะแบบอ้อแอไม่ได้แต่จะตามให้เขารู้ว่ารู้แล้วนะมาอ้อแอกับแฟนเหรอ รู้แล้วนะจะไงต่อทำต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยทำนู่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ห้าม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 ไปเรื่อยอ่ะ <laughs> ชอบจับตัวเพื่อน ชอบจับที่ที่ไม่ควรจับของเพื่อน คือมันหมั่นเคี้ยวเพื่อนอะเห็นแล้วก็แบบอยากแกล้ง คือถ้าอยู่กับเพื่อนคือมือเราไม่เคยจะอยู่สุขเลยทุกคน เราจะแบบจับนู่นจับนั่นจับนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยเข้าคลินิกทำหน้าเลย ไม่เคยเข้าไปเลเซอร์ ไม่เคยเข้าไปทำทรีทเมนต์อะไรต่างๆ ไม่เคยศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้นบนหน้านะคะ แต่ถ้าให้เลือกได้ก็อยากทำแต่ว่าไม่เคยค่ะ แล้วก็กลัวด้วย จบไปแล้วนะคะ กี่ fact ก็ไม่รู้จำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่าแบบทุกคนจะรู้จักเรามากขึ้นไหมนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่ากี่ fact นะคะ ไม่ได้นับเลย แต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนาะก็วันนี้ไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะรู้จักเรามากขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะคะ <laughs> ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ